โอ้ยหนาวมากนะฮะวันนี้ครับ นี่ครับไลฟ์สดเห็นๆเลยนะฮะ ดูหิมะนะครับวันนี้ที่สถานีรถ กำลังจะไปวิยาสวรรค์ครับ วิยาสวรรค์ ครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับคุยกันได้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางหิมะเลยนะครับ ท่ามกลางหิมะที่หนาวเหน็บมา มาคนเดียวเลยครับวันนี้ ฮอกไกโดหิมะตกแล้วนะครับ ฮอกไกโดหิมะตกแล้วท่านผู้ชม ไม่มีใครดู ดูไม่เป็นไรฮะแต่ขอดูนานๆนะ นั่งพักดูหิมะครับ ลุยหิมะเลยนะครับประเทศไทยสงสัยจะร้อนจัดวันนี้ ที่นี่หนาวมากนะฮะท่านผู้ชม <laughs> เซฮัลโหลครับ คนนี้ชิวะ โอ้ยหนาวมากเลยหิมะเป็นเกล็ดเลยนะฮะอยู่ใน ที่ป้ายรถเมล์ครับ หนาวมากเลยฮะท่านผู้ชม สวัสดีครับ หนาวฮะวันนี้หนาวหนาว จับกล้องก่อนนะฮะ สวัสดีครับ รอรถเมล์อยู่ครับเดี๋ยวจะไป ร้านขายมือสองสักหน่อย เย็นๆวันนี้ มีอะไรสอบถามได้เลยนะฮะท่านผู้ชม ดูน้อยๆไม่เป็นไรฮะแต่ขอดูนานๆ โอ้ยหนาวมากเลยวันนี้ เดี๋ยวพาลุยหิมะตรงนู้นดีกว่า ไลฟ์สดๆเลย พายุหิมะกำลังลงอยู่ ขาวโพลนเลยฮะท่านผู้ชม ประเทศไทยสงสัยจะหนาวมากเลย